ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Crafty View Animation ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียน Minecraft วันนี้คุณครูจะเอาพริกมาให้นักเรียนกิน
อะไรอยากกินพริกจะไม่อยู่ดีกว่า
อ่ะ ใครจะเป็นคนแรก ผมเองครับคุณครู ผมชื่อพิกแมน ผมจะกินเป็นคนแรกให้คุณครูดูครับ
งำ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 
พ่นไฟได้ด้วย เก่งมากเลยพิกแมน อ่ะ คนต่อไป เผ็ดไหมอ่ะพิกแมน
ไม่เผ็ดเลยเธอกินสิ
เอองำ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 เออไหนบอกว่าไม่เผ็ดไง หลอกฉันทำไมอ่ะ อ่ะ คนต่อไปเริ่มได้
ผมสเกเลตันเองครับ นี่ครับคุณครูงำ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 เห็นไหมไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
ผมสไปดี้ ผมจะพ่นไฟให้คุณครูดูคอยดูนะ
เงี้ยว
เฮ้ย เจ้าสไปดี้ แต่ก็ดีกว่าเจ้าสเกเลตันนะ อ่ะ เยลลี่คุงว่าไง
งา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 ง
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย เก่งนะ เจ้าเยลลี่คุงเนี่ย อืม ต่อไปเอนเดอร์แมน
ยำ
มันทำอะไรของมันเนี่ย เจ้าเอนเดอร์แมน
คุณครูดูหนูนะคะ หนูชื่อโก๊ตหนูจะพ่นไฟให้คุณครูดู ฟิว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 เป็นไงล่ะคะคุณครูเก่งไหม
โอ้ไม่ไหวนะเจ้าโก๊ตคุณครูจะไหม้ไปด้วยแล้วเนี่ย อืม
อ่ะ ต่อไปคีเปอร์
ผมไม่ไปอ่ะคุณครู ทำไมทุกคนต้องทำร้ายคุณครูแบบนี้ด้วยอ่ะ เอาเกรดไปเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป วันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย